นะโมพุทธายะธรรมะสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับพบกับรายการร้อยยุทธศาสตร์ ล้านยุทธวิธีสู่ชัยชนะ สำหรับค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2557 กับกระผมสมาน ศรีงามและคณะเช่นเคยครับ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยประเด็นที่สอดคล้องกับสถานการณ์อย่างยิ่งยวดก็คือประเด็นที่ว่าด้วยการเมืองสู่เผด็จการรัฐสภาสู่ประชาธิปไตยครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จากแขกรับเชิญของเราท่านหนึ่งครับ ท่านนั้นก็ทำหน้าที่ขบวนการประชาธิปไตยแห่งชาติด้วยนะครับรักษาการประธานกรรมการบริหารของเรา แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่เป็นพรรค มวลชนพรรคเดียวในประเทศไทยด้วยครับพรรคปฏิวัติประชาธิปไตยท่านชิงชัยมงคลธรรมครับนโมพุทธายะสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับวันนี้ก็มาคุยกับท่านชิงชัยนะครับหลายคนเรียกร้องต้องการมา ว่า บ้านเมืองรู้สึกสับสนเหลือเกินนะครับมีม็อบมาก็หลายม็อบแล้วนะครับตั้งแต่ม็อบพันธมิตรนะครับ1 2 3มาม็อบเสอ้ายนะครับมาม็อบ สวนลุมเดี๋ยวนี้ไปม็อบกปปส.ม็อบชัตดาวน์กรุงเทพ กับม็อบชัตดาวน์ประเทศไทยหลายเรื่องเลยม็อบแบ่งแยกประเทศก็ยังมีนะครับในขณะนี้สปป.ล้านนา โอไปกันใหญ่นะครับในขณะนี้ ก็อยากจะได้ ให้ท่านชิงชัยมงคลธรรมซึ่งเคยว่าเรื่องนี้ไว้ก่อนว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวแบ่งแยกประเทศนะครับ มันมีการเคลื่อนไหวจริงๆขึ้นมาแล้วนะสปป.ล้านนา เลยอยากจะฟัง ผู้ที่เคยพูดไว้ก่อนว่ามันจะมีจริงๆแล้วมันก็มีขึ้นจริงๆเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วก็คนเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ว่า รู้สึกเบื่อหน่ายการเมืองเหลือเกินนะครับเบื่อหน่ายเหลือเกินโอ้โหมัน ก็เรียกว่าทำม็อบกัน ทั้งปีทั้งชาติไม่เลิกนะครับม็อบอมตะนิรันดร์การ ไม่มีเลิกลาเลยนะยิ่งมากขึ้นทุกวันทุกวันมันอะไรกันล่ะประเทศไทยนะครับเปลี่ยนประเทศไทยแลนด์เป็นม็อบแลนด์ดีไหมนะฮะประมาณว่าอย่างนั้นนะครับเลยพานให้เบื่อการเมืองนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่ หนักข้อจริงๆเลยนะครับผมก็เลยเชิญท่านชิงชัยซึ่งทำหน้าที่ เป็นส่วนสำคัญของการเมืองเลยนะครับว่าเรื่องการเมืองแบบสุดๆเลยนะครับถึงขั้นเป็นลัทธิเลยนะซึ่งในประเทศนี้หายากนะครับ บรรดาผู้ที่เป็นนักการเมืองและจะมาพูดถึงการเมืองถึงขั้นลัทธิ แล้วก็ว่ากันมาแบบยืดเยื้อยาวนานมากนะครับ จนเป็นที่รับรองว่าท่านกลายเป็นปราชญ์การเมืองไทยไปแล้วในขณะนี้นะครับเพราะนั้นก็จะมาฟังท่านชิงชัยดูว่า ท่านเห็นเป็นไงสถานการณ์ขณะนี้นะครับมันไปกันใหญ่แล้วนะ งบกปปส.ขณะนี้ก็กำลังขาลงนะ เอ๊ะมันยังไงกันนะครับจาก สวนลุมออกไปปิดกรุงเทพเต็มประเทศทีนี้จากเต็มประเทศกลับมาสู่สวนลุมใหม่แล้วนะฮะ <laughs> แล้วก็มีการแยกประเทศแยก รัฐแล้วก็ที่สำคัญกองทัพก็ไม่รัฐประหารทีนี้แต่กองทัพก็นะครับเอากระสอบทรายมาตั้งเป็น ป้อมรักษาการอยู่ทั่วไปหมดเลยนะฮะ มันก็แปลกๆอยู่ว่างั้นนะครับไม่รัฐประหารแต่จะมาดูแลประชาชน ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเอ๊ะนี่มันเท่ากับรัฐประหารเงียบหรือเปล่านะ เลยทำให้เกิดความสับสนครับท่านชิงชัยมงคลธรรมก็จะมา ไขปริศนานี้แหละครับจะไม่วิเคราะห์สถานการณ์ให้ฟังเชิญพบกับท่านชิงชัยมงคลธรรมครับเชิญครับ
ครับ เรื่องแรกที่ขออธิบายนิดนึงที่อาจารย์สมานยกย่องผมเกินไปแล้วแหละครับว่าเป็นปราชญ์ทางการเมืองอะไรนะครับ
โอ้เขาพูดกันเขาพูดกันครับ
เขา อันนี้ก็ขออนุญาตบอกว่า
ผมไม่ได้ยกย่องครับ
ยังรับถึงขั้นนั้นไม่ได้หรอกครับเพียงแต่ว่า <coughs> เมื่อก่อนก็ไม่ได้เข้าใจอะไรหรอกครับก็ศึกษากันไปศึกษากันมา ผ่านสิ่งเหล่านี้มา นานๆเข้าก็เลย ได้มีการเรียนรู้แล้วศึกษาเรื่องนี้ ให้มันพัฒนากันไปพอสมควรนะฮะก็เลย อยากจะเรียนว่า ก็เป็นเพียง เข้าใจบ้างในระดับหนึ่งนะฮะแต่ส่วนจะอธิบายเพื่อให้
ครับ
คลี่คลายทางความคิดให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งหลายได้ รับรู้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อกันนะฮะ <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งเราจะไม่คิดเอาเองเด็ดขาดนะฮะ
ครับผม ครับ
เรื่องการเมืองนี่ห้ามคิดเอาเอง ต้องเข้าไปให้ถึงหลักของมันนี่
ครับผม
มันเป็นวิชาการเมืองนะวิชาการเมืองครับ
เอ๊ะบางคนเขาเรียกว่าวิชารัฐศาสตร์ state science ความจริงมันใช้คำว่า
อ๋อ
political science
ใช่ครับ
น่าจะวิชาการเมืองถูกต้องกว่านะเหมือนชื่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และวิชาการเมือง
ครับคือ วิชาการเมือง
ครับ
คือ รัฐศาสตร์ก็เป็นแขนงหนึ่งของวิชาการเมืองนะ
นั่นดิครับนั่นดิครับ
ครับ แต่การเมือง ทั้งโครงสร้างทั้ง
มันกินความกว้างขวางมากนะ
ครับมันเป็นทั้งระบบความคิดที่จะต้องเข้าไปให้ถึงมันนะ
เห็นท่านชิงชัยบอกตบยุงในการเมือง <laughs> ครับเชิญครับ
ครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยมัน มีสิ่งที่ปรากฏให้คนได้รับฟัง
ครับ
เดี๋ยวนี้การรับฟังมันไม่ใช่ธรรมดาเหมือนเมื่อก่อนนะฮะมันเห็นด้วยตาด้วย
ครับ
ได้รับรู้ สัมผัสในทุกมิติเลยนะครับเกี่ยวความเป็นไปของบ้านเมืองเรา
ครับ ครับ
โดยเฉพาะในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะฮะ
อือหือ
ก็ยิ่งจะต้องเห็นโลกทั้งโลกก็ว่าได้นะอย่างรวดเร็วนะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิด สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาจาก สภาพความเป็นจริงปรากฏการณ์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าถ้าเราไม่เข้าไปให้ถึง แล้วเราคงจะแก้ปัญหาได้ยากนะฮะ
ครับ
ก็อยากจะเรียนว่า สิ่งหนึ่งที่ปรากฏ แล้ว น่าตกใจเหมือนกันนะขนาดนี้
อะไรครับท่าน
คือคนปฏิเสธการเมืองนะ
โอ้ สัตว์ไอสังคมเราประกอบด้วย3ส่วนคือส่วนประกอบนำคือการเมือง
ครับ
ส่วนประกอบพื้นฐานคือเศรษฐกิจ
ครับ
ส่วนประกอบด้านบนคือวัฒนธรรม
ครับ
เราจะบอกว่าไม่เอาการเมืองนี่จะอยู่ยังไง
เราจะเห็นการอธิบายของฝ่ายการเมืองก็ดีนะฮะ
ครับ ครับผม
เป็นฝ่ายการเมืองก็แล้วกันนักการเมือง
ฮ่าฮ่า ครับ
และฝ่ายที่เคลื่อนไหวทางการเมืองก็ดี
อือหือ
จะพูดตรงกันเลยว่า
ว่าฮะ
ไม่เอาการเมืองไม่ยุ่งกับการเมือง
ไม่เอาการเมือง
<laughs> ไม่เอาการเมืองไม่ยุ่งกับการเมือง
อ้าว
ที่นี่ไม่มีการเมืองแค่นี้นะเพราะฉะนั้นขอความกรุณาว่าที่ผมพูดเนี่ยพูดจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังโดยทั่วไปข้อเท็จจริงนะ
<laughs> แล้วมัน ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงครับครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาวิเคราะห์ว่า
อืม
ทำไมคนถึงปฏิเสธการเมืองอย่างนั้นนะ
เขาเข้าใจการเมืองถูกหรือเปล่าท่านชิงชัยครับ
ผมคิดว่านี่คือปัญหาใหญ่นะฮะปัญหาใหญ่ว่าปัญหาทางความคิดการเมืองเป็นเรื่องทางความคิดนะฮะ
เชิญครับ ครับผม อ่าฮะ
เพราะว่าเรายังไม่เข้าใจฮะ
ครับ
เมื่อไม่เข้าใจแล้วปฏิบัติมันก็ผิดนะเมื่อผิดแล้วก็เลยเบื่อหน่ายแล้วก็ไปโทษการเมืองเลย
อืม มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าท่านชิงชัยครับคนเป็นไข้ นะครับแต่ว่าคนนั้นเลยไปปฏิเสธคนไข้ <laughs> แทนที่จะปฏิเสธตัวไข้เชิญครับ
ใช่ ผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย โดยหลักเลยนะฮะอันนี้เอาหลักมาว่ากันไม่ใช่คิดเอาเองว่า
ครับ เอาหลักก่อนเอาหลักก่อนครับเชิญครับ
ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกนี้
อ่าฮะ
จะอยู่นอกเหนือการเมืองได้
ฮะ
นอกไปจากการเมืองเนี่ยออกไปจากการเมืองเนี่ยไม่ได้
โอ้มนุษย์อยู่ในการเมือง
มนุษย์ต้องอยู่ในการเมือง
ถ้าเป็นไม่เป็นมนุษย์ก็ ไม่อยู่ในการเมืองได้
ครับบางคนออกจากแล้วคนอยู่ในถ้ำในภูในป่าอเมซอนแล้วมันไม่ได้อยู่เกี่ยว
ก็เป็นการเมือง
ไม่เกี่ยวหรอกครับมันอยู่ในการเมืองทั้งหมดแล้วเพราะมันอยู่ในการปกครอง
อื ม ครับ
นะฮะปกครอง
อ่าฮะ
ถ้าในรัฐนี่ก็ต้องมีทั้งเขตแดนใช่ไหมฮะมีทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องของรัฐเพราะนั้นการอยู่ในรัฐรัฐก็มีการปกครองซึ่งก็คือการเมืองนั่นเองนะ
ครับ ครับ ถ้าเราจะพูดเพิ่มเติมท่านนิดหนึ่งครับ พูดถึงแง่รัฐศาสตร์นะที่เรียนกันมาเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่า มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์การเมือง
ใช่ครับ
อ่าฮะบางคนบอกเป็นสัตว์สังคมก็พอว่าได้แต่ว่ารวมกันแล้วเนี่ยนะครับ เกิดมาเป็นชนเผ่า
อือฮึ
เฮียตอนนั้นยังไม่เป็นการเมือง
ครับ
แต่พอหลายชนเผ่ารวมกันไปรวมกันมากลายเป็นชุมชน
ครับ
รวมชุมชนไปกันชุมชนมา กลายเป็นมีการเมืองชุมชนที่เป็นการเมืองนี่เรียกว่ารัฐ
ครับ
มีการปกครอง
ใช่
เริ่มมีการปกครองแล้ว อันนั้นแหละคือการเมืองแล้ว
ใช่ครับ
เชิญครับ
คือการเมืองมันเกิดมากับคนนั่นแหละครับ
ครับ
เหมือนวันที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นะฮะ ท่านตรัสรู้แล้วท่านต้องมาพิจารณาอยู่ตั้ง49วัน
40 กว่าวันใช่ครับ
7 7 49นะฮะ
อ่าฮะ
49วันเนี่ยคือการมาทบทวนแล้วก็หาข้อสรุปทั้งหมดเลย นะว่าที่ท่านรู้มาตรัสรู้มาเนี่ย มันมีใครพอจะรับเอาไป ปฏิบัติได้บ้าง
หมายความพระพุทธเจ้าก็รู้สึกว่าโหธรรมะที่พระองค์บรรลุเนี่ยมันยากเหลือเกิน
ยากฮะ
มันรู้จะสอนได้หรือเปล่า
พระเจ้า จะสอนคน
จะมีมนุษย์รับได้ไหมเชิญครับ
และที่สุดท่านก็ ต้องยอมรับว่า
ครับ
มนุษย์สามารถที่จะรับเอาธรรมของท่านได้
เป็นบัวสีเรา
ก็แบ่งคนออกเป็นเหล่าๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ยืนยันกับสาวกของท่านต่อมาด้วยนะครับว่า
ครับ
มนุษย์เป็นเวไนยสัตว์
เป็นสัตว์ที่พึงฝึกได้สอนได้
ใช่ครับเรียกว่ารู้ธรรมได้
ครับผม
การเมืองกับธรรมก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ มันคนละด้านเอาเหมือนกันสิครับ
ก็เหมือนกัน มันเป็นยังไงครับการเมืองกับธรรม
คือเมื่อก่อนก็ไม่เห็นมีประชาธิปไตยไม่เห็นมีคอมมิวนิสต์ไม่เห็นมีฟาสซิสต์ใช่ไหมฮะไม่มี
อ่าฮะ
ธรรมของศาสดาที่รู้แล้วนำมาปฏิบัติก็ปกครองได้เห็นไหมฮะเอามาปกครองมนุษย์ได้นะฮะ
อ๋อ ครับครับอ่า
การเมือง
ฮะ
ก็เอามาใช้ปกครองมนุษย์นี่แหละครับ
ครับ
แต่มันคนละด้านกันเท่านั้นเองฮะ
เออ
สิ่งสูงสุดที่ตรงกันระหว่าง ศาสนากับการเมืองเนี่ย
ครับครับ
คือเป็นคุณธรรมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าการเมืองเป็นสิ่งเลวร้ายชั่วร้ายเนี่ยผมคิดว่า ยังเข้าใจไม่พอ
มีข้อสรุปว่า การเมืองคือคุณธรรมเลย
ถูกต้องครับการเมืองคุณธรรม
ท่านพุทธทาสบอกว่าธรรมะคือการเมืองการเมืองคือธรรมะ
ใช่ครับ
<laughs> เชิญครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วการเมืองนั้นมันเป็นกิจกรรมที่ทำไปเพื่อความผาสุกของ มหาชนนะของผู้คน
บำบัดทุกข์บำรุงสุขครับผม
ครับ นี่คือการเมืองและก็เพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาติอันนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นข้อสรุปอย่างกว้างมากเลยนะฮะ
ครับครับ
เหมือนกันกับศาสนาของศาสดาทั้งหลาย
ครับ
ก็กระทำไปเพื่อความสุขของมหาชนทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นศาสนานั้นจึงให้คุณธรรมกับการเมืองเป็นเรื่องสูงสุดมากนะ
อ่าฮะครับ
เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้จึงไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้นะครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่าอุดมการณ์ของพุทธศาสนาที่ประกาศนะ
ครับ
ต่อพระสงฆ์ประมาณ60กว่ารูป บอกว่าภิกษุทั้งหลายเธอจงจาริกไป
ครับ
จาริกไปเพื่อประโยชน์ของมหาชน
ใช่
จาริกไปเพื่อความสุขของมหาชนและเพื่ออนุเคราะห์แก่โลก
ถูกต้องไอ้นั่นแหละคือการเมืองครับ
แล้วที่พระพุทธเจ้าเดินทางไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารไปโปรดเจ้าเมืองต่างๆด้วยธรรมะแล้วเขาก็เอา หลักธรรมนั้นไปปกครองอาณาประชาราษฎร์มีความสุข
นั่นคือการเมืองทั้งสิ้นครับ เพราะฉะนั้นระหว่าง ศาสนาการเมืองนั้นเหมือนจิตกับกายนะฮะจึงไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้
ครับ อืม
แต่ถ้าไม่เข้าใจทั้งสองอย่างนี้สังคมมนุษย์ก็จะถึงแก่การหายนะนะครับ
ครับผมครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ
อืม อืม
ในปัจจุบันนี้มันเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งที่คนบอกว่าไม่เอาแล้วการเมือง
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยขณะ
ประเทศอื่นไม่มี
กำลังสับสนอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมดูแล้วว่าเป็นเรื่องที่ต้องคลี่คลายทางความคิดอันนี้ให้ได้นะฮะ
อืม
เพราะเป็นความสับสนอลหม่านทางความคิดจนไปปฏิเสธการเมือง
การเมืองนี่เป็นกลางๆนะท่านชัยนะ
ถูกต้องฮะ เพราะการเมืองนั้นมันเป็นกิจกรรมของมนุษย์นะเพื่อการดำรงอยู่ร่วมกันของสังคม
ครับ ถูกต้อง ครับ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าผิดหรือถูกแค่นั้นเอง
ทีนี้ตัวที่กำหนดผิดหรือถูกนะครับในการเมืองอีกทีนะมันมีส่วนประกอบของมันอีก
ครับ
เช่นท่านบอกว่ารัฐเนี่ยเป็นส่วนประกอบของการเมืองอันหนึ่ง
ใช่ฮะ
ทีนี้ไอ้รัฐนั่นน่ะมันมีระบอบการปกครองของรัฐ
ใช่
ตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ผมคิดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เมื่อโลกมันมาเปลี่ยนแปลงมาเป็นยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
จากยุคกลางนะฮะยุคกลางก็
อืม
เป็นอำนาจสมบูรณาญาสิทธิราชนะของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบอบเผด็จการรูปหนึ่งนะฮะ
ระบบฟิวดัล
ครับ
ครับ
ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย
อืม
ก็ขึ้นต่อธรรมทั้งนั้นแหละฮะ
ครับ
ถ้าพระมหากษัตริย์ของชนชาติใดนะท่านปกครองโดยธรรมก็ร่มเย็นผาสุกบ้านเมืองก็เจริญก้าวหน้านะฮะ
ครับ ครับผม
นะแม้ว่าจะเป็นเผด็จการนะฮะ
ฮะฮะ อ่าฮะ
แต่ทีนี้เมื่อการเปลี่ยนแปลงของยุคกลางมาเป็นยุคใหม่เนี่ย
อืม
อำนาจของสมบูรณาญาสิทธิราชในยุคกลางเนี่ยมันไม่พอหรอกครับ
ครับ อืม
ที่จะไปจัดการโลกซึ่งกำลังก้าวหน้า
อืม
อย่าง สุดๆเลยนะมีความเจริญทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจากหลังจากเขาเรียกยุคอะไรยุคฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมเรเนซองมาเนี่ยนะฮะ
เรเนซองส์ ครับหลังยุคมืดเป็นยุคฟื้นฟูวิทยาการสภาวิทยาการ
ครับหลังยุคมืดมา มันไม่สามารถที่อยู่ในส่วนที่ จำกัดอย่างนั้นได้
อืม
มันมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะฮะ
อืม
มี เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมจากแรงงาน แม้นี่พูดและยาวนะฮะการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะฮะ
ครับครับ ใช่เข้าใจฮะ
มันพัฒนาไปสู่การที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองด้วย
อย่างขนาดใหญ่
อย่างขนาดใหญ่เพราะนั้น
ครับ อืม
ผู้ใดสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านประเทศในยุคกลางไปเป็นยุคใหม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเปลี่ยนอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละครับ
ฮะ
ที่จะพ้นจากความล้าหลัง
ครับ
หนึ่ง ต้องเปลี่ยนประเทศ
อืม
ต้องเปลี่ยนประเทศจากรัฐสมัยกลางเป็นรัฐสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
ก็หมายถึงว่าต้องเป็นอิสระต้องเป็นเอกราชนะฮะ
อืมอืมครับ
แล้วต้องจัดการประเทศเสียให้เรียบร้อยนะฮะเป็นรัฐสมัยใหม่
ครับครับ อืม
แล้วก็ต้องไม่เป็นเมืองขึ้นใครอย่างนี้นะฮะเรียกว่าปฏิวัติประชาชาติ
ครับผม ครับ
อันที่สองที่จะทำให้ชาติมีความก้าวหน้า มีความเสมอภาคเท่าเทียมนั้น
ครับ
มีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ต้องทำให้สำเร็จก็คือต้องเป็นประชาธิปไตย
อะไรครับ หมายความว่าในยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เราจะต้องแก้ปัญหาพื้นฐานใหญ่ๆอยู่สองปัญหา
ใช่ครับ
ปัญหาเอกราช
กับ
หรือปัญหาชาติ
ใช่
พอมีชาติแล้วปัญหาต่อไปก็คือปัญหาประชาธิปไตย
ใช่ครับ
พูดง่ายๆครับเชิญครับ
ถ้าเปลี่ยนสองอันนี้ไม่ได้ประเทศก็จะล้าหลังนะ แม้จะมีความเจริญทางวัตถุมากมายก่ายกอง
ครับ
แต่ก็จะเป็นสังคมเผด็จการซึ่งเต็มไปด้วยเป็นสังคมปิดนะฮะ
ฮะ
มีแต่ระบบอุปถัมภ์ระบบมาเฟียมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดนะฮะ
ครับ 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 นี่เขาเรียกการเมืองไหมเนี่ย
อันนี้แหละคือการเมืองครับ เพราะนั้นการเมืองที่ว่าตามวิชารัฐศาสตร์นะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
ก็จะพูดถึงเรื่องการ บริหารราชการแผ่นดินการเมืองการปกครองแค่นั้นนะฮะ
อ่าฮะ ครับครับ
อันนี้มันจับต้องได้เป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นอีกนัยยะหนึ่ง
ยังไงฮะ
คือมันเลยไปเลยฮะการเมืองนี้ไม่เป็นทั้งศาสตร์ไม่เป็นทั้งศิลป์
เลย อ้าวเป็นไรฮะ
เป็นปรมัตถ์เลยนะ
เป็นปรมัตถ์เลยหลุดพ้นเลย
เป็นปรมัตถ์หลุดพ้นไปเลยนะ
โอ้โหครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
อย่างฝรั่งเขาบอกมันเป็นนามธรรมนะเป็น abstract นะฮะ
มันเป็น abstract
เหมือนอาจารย์เคยเห็น ภาพวาดของแวนเกาะไหมฮะ
แวนโก๊ะครับ
แล้ว มันคนดูก็เห็นสวย
ดูแล้วไม่เห็นมีอะไรสวยเลย
ใช่ไหมฮะแต่ทำไมราคามันแพง
ครับ โอ้โหเขาให้ดู abstract
ครับมันต้องเข้าไปให้ถึง
ให้เกิดจินตภาพวิญญาณของภาพ
ต้องเข้าไปให้ถึงมัน
โอ้โห
อันนี้อธิบายภาษาเข้าไม่ถึงนะอาจารย์
ไอ้ที่ภาพที่ปรากฏให้เห็นนะไม่ใช่
ใช่
แต่จินตภาพเข้าไปในภาพนะโอ้โหนั่นใช่
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าการเมืองที่เป็นถึงนามธรรมแล้วนะเป็นถึงแอปเป็นปรมัตถ์และที่ฝรั่งเรียกว่า
เชิญครับ ครับ
abstract เนี่ย
ครับครับ
บางอย่างเนี่ยภาษาเข้าไม่ถึงมันหรอกครับ
โอ้
ครับ
อธิบายไม่ได้
เหมือนศาสนานั่นแหละครับ
อ่าฮะครับ
มันต้องรู้ด้วยตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
การเมืองถ้าอยู่ในนัยยะนี้
ฮะ
มันต้อง ไปถึงความเป็นความจริงแท้ของมันเป็นเรียลิตี้เลยนะฮะ เป็นเรียลิตี้เลย
เรียลิตี้
ครับ
ความจริงแท้
ความจริงแท้
คือไอ้เรียลิตี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าสิ่งที่อยู่นอกเหนือความคิดมนุษย์
ใช่
ดำรงอยู่ตลอดมาตลอดไป
ครับ
เราไปรู้มันเข้าสะท้อนความจริงแท้มาในสมองเราไอ้ภาพสะท้อนในสมองเรา
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่าสัจธรรม
ครับ
truth เชิญครับครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ยึดหลักที่ถูกต้องแล้วไปคิดเอาเองเนี่ยมันจึงผิดพลาดครั้งใหญ่นะ
ครับ คิดเอาเอง
คิดเอาเองครับ
หมายความว่ายังไงฮะ
ก็
นั่งจินตนาการเอาเอง
อย่างที่เขาพูดกันอยู่ในทีวีขณะนี้ขอโทษนะเดี๋ยวผมไม่ได้ไปดูหมิ่นใครนะ
ครับ คือไม่ได้สะท้อนมาจากความจริงแท้
ครับไม่ได้มาจากความจริงแท้
ไม่ได้มาจากข้อเท็จจริงครับ
ครับวิชาการในทางการเมืองที่เราจะเข้าไปถึงความจริงแท้นั้น
ครับ
เราต้องรู้กฎเกณฑ์ของมัน ต้องรู้ว่าเหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่า วิชาจรณะสัมปันโนไงฮะ
ครับ
สุขโตโลกวิทู
ฮ่าฮ่า
ผู้รู้วิชาเนี่ยฮะ
ครับ
มันถึงจะแก้ปัญหาและพาไปสู่ความสุขได้ใช่ไหมฮะ
ต้องปฏิบัติด้วยครับ
ครับต้องปฏิบัติด้วยเพราะฉะนั้นการเมืองถ้าเราเข้าไม่ถึง แก่นแท้ของมันนะเข้าไม่ถึงเรียลิตี้เลยนะความจริงแท้เนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับผม
แล้วเราก็จะไปอธิบายแยกแยะมันไม่ได้
โอ้โห
นะฮะ
มโหฬาร
อันนี้คือสิ่งที่นักการเมืองและนักวิชาการทั้งหลายเนี่ยต้องเข้าให้ถึง
ครับ ครับ อือหือ
คุณถึงจะไปนำสังคมพาไปสู่ความถูกต้องได้
อันนี้นึกคิดเอาเอง
เมื่อคิดเอาเองแล้วก็ผิดสิครับ
ตามอำเภอใจ
เหมือนคนในยุคหนึ่งบอกว่าโลกนี้แบน
นะฮะ
เห็นไหม
นี่ความเห็นผิดเลยมิจฉาทิฏฐิ
ใช่ฮะพอบอกว่าโลกนี้แบนเนี่ยใครบอกว่ากลมนี่ติดคุกติดตารางกัน
ครับ เป็นไง เขาเอาไปเผาไฟเลย
เอาไปเผาทั้งเป็นก็มีครับ
ขึ้นศาลพระเมื่อก่อน
กาลิเลโอติดคุก11
ในยุโรป
ปี
เป็นไงฮะ
เพราะว่าบอกว่าโลกนี้มันแบนมันกลม
นี่แหละไปขึ้นศาลพระในยุคกลาง
ในยุคกลาง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนสามารถ เข้าไปถึงว่ามันไม่ใช่เนี่ย
ครับผม
ความเห็นว่าแบนเนี่ย ผิด
อืมนะฮะ
เขาสามารถมีความเข้าใจและอธิบายทางทฤษฎีได้ว่ามันไม่ใช่แล้วนะมันกลม้ใช่ไหมฮะ
ครับ โอ ครับผม
อธิบายทางทฤษฎีได้
อ่าฮะ
มันก็ทำให้มันเลยความคิดธรรมดาไปสู่ความเห็นที่ถูกต้อง
โอ
จากค้วามเห็นว่าแบนก็กลายมาเป็นความเห็นกลม
โลกกลม
ครับเมื่อโลกกลมแล้วอธิบายทางทฤษฎีได้เนี่ย
นะ นะฮะ
แล้วพิสูจน์ได้
มันระเบิดไหม นะฮะ
มันก็เปลี่ยนเห็นไหมฮะ
โอ้โหโลกเจริญปรุบเลย
เมื่อก่อนคนบอกว่าแบนนี่ก็
แบนก็ไม่กล้าเดินเรือกลัวตกโลกครับ
ครับ และใครบอกว่ากลมนี่คือบรรลัยเลยฮะ
โอ้โหนี่กบฏ
แต่พอคนมีความเห็นที่ถูกแล้วอธิบายเพราะฉะนั้นเมื่อความเห็นถูก
คริสตจักรเพิ่งขอโทษไป ฮะ
ทิฏฐินี่เห็นไหมฮะเป็นสัมมา
ฮะ ครับ
ไม่เป็นมิจฉาแล้ว
พอมันถูกแล้วมันเจริญเลย
ฮะมันก็ คลี่คลายทางความคิดหมดเห็นไหมก็ทำให้คนได้เดินทางรอบโลกได้
โอ้โหเป็นจริงตามสภาวะ
วันนี้ก็เรียกว่าโกโบไลอะไรใช่ไหมฮะ
globalization
และอาจารย์สมานครับ
ครับ
วันนี้อาจารย์ลองไปบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่กลมนะโลกมันแบนเนี่ยอาจารย์ไป
เอ๊ะในสหรัฐก็ยังมีสมาคมโลกแบนอยู่นะ
อันนั้นเพี้ยนครับอันนั้นเขาเรียกว่าเพี้ยนนะ
<laughs> ยังเชื่ออย่างนั้นได้
ฮะยังเชื่อ
ครับ
ซึ่งมันเป็นการสะท้อนคำว่าประชาธิปไตยด้วย
แล้วก็ในอินเดียเนี่ยก็ยังปฏิบัติมิจฉาทิฏฐิเหมือนพระพุทธเจ้าว่าทุกประการ 2,000 กว่าปีครับ
ครับ เพราะนั้นเมื่อคนไม่สามารถที่จะคลี่คลายทางความคิดได้
ครับ
ความคิดเนี่ยมันเป็นนามธรรมนะมันถึงต้องใช้คำว่าปฏิวัตินะ
แต่สามารถที่จะแปลมาเป็นรูปธรรมได้ตามระบบความคิดครับ
ใช่ ใช่ครับเพราะนั้นเมื่อความเห็นถูกความคิดมันก็ถูก
ครับ
แล้วการกระทำรูปธรรมมันก็จะถูกตามไปหมด
ก็ถูกเป็นลูกโซ่เป็นระบบครับ
ฮะ แล้วก็จะเกิดความสำเร็จ
ในมรรคแปด
ใช่ครับเพราะนั้นเมื่อความเห็นมันผิด
ครับผม
นะฮะ
เนี่ย
ความคิดมันก็จะผิด
ครับ
การกระทำมันก็จะผิด
แล้วเป็นไงฮะ
เหมือนวันนี้คนในประเทศไทยเนี่ย
เห็นว่าการเมือง
เห็นว่าการเมือง
น่ารังเกียจ
เป็นสิ่งชั่วร้าย
เป็นความรุนแรง
แม้แต่นักการเมืองนี่ห้ามมายุ่งอย่างเงี้ย
การเมืองเป็นสิ่งชั่วร้าย
ครับก็เป็นเรียกว่าเป็นความเห็นผิด
นักการเมืองก็เป็นคนชั่วร้าย
ทั้งที่การเมืองคือคุณธรรม
พรรคการเมืองก็ชั่วร้าย
ใช่เพราะไม่เข้าใจฮะแล้วทำไมประเทศที่เขาปฏิวัติประชาธิปไตยสำเร็จแล้วสร้างระบอบประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ระบบทุกระบบในสังคมเขาก็จะเป็นประชาธิปไตย
เป็นไปเองหมด
เป็นไปเองหมด
เจ้าทีนี้ตรงไหนแล้วมันผิดท่านจิงชัยครับเอาละท่านจิงชัยบอกว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของ คุณธรรม มันจะไปผิดไปถูกของมันไม่มีหรอก
ผมย้อนไปนิดหนึ่
แต่ว่าส่วนเชิญฮะ
งที่มีคนบอกว่า ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลนั้นเป็นฝ่ายปฏิกิริยา เพราะรัฐบาลเชื่อว่านี่คือประชาธิปไตย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ต้องตายคาสนามรบประชาธิปไตย
วันนี้เนี่ย
ท่านนายกปูเขาว่างั้นรักษาการ
ผู้คนในชั้นนำในสังคมแม้กระทั่งพรรคการเมืองนักการเมืองใหญ่ๆนักวิชาการใหญ่ๆเนี่ย
ครับ ครับผม
ไปคิดว่าประเทศไทยนี้เป็นประชาธิปไตยแล้ว
อ่าฮะ
พอเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่แล้วคณะนี้ทั้งหมดคือเป็นปฏิกิริยาหมดนะ
เป็นไง เป็นปฏิกิริยา reaction
reaction หมดนะ
อ่าฮะ
เพราะประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตยนี่ผมยืนยันนะ
อ้า
และรับผิดชอบด้วย
วครับครับ
เมื่อประเทศไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตย มันก็เกิดอุปสรรค
อ่า
เพราะว่า คุณไปคิดว่าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยแล้ว
ก็เลย
เอาความผิดทั้งหลายมาปฏิบัติ
อ่าฮะ
เช่น เราไปคิดว่าการเลือกตั้งคือประชาธิปไตย
ครับ
เห็นไหมทั้งที่การเลือกตั้งเนี่ย
อ่า
การปกครองจากการเลือกตั้งคือวิธีการประชาธิปไตยเป็นหลักการสุดท้ายของหลักการพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยใช่ไหม
แต่มีมาก่อนตั้งอีก 4-5 หลักนู่นยังไม่ได้ปฏิบัติ
จริงๆแล้วสิ่งที่มันทำให้เกิดความคนมองเห็นความแตกต่างระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ข้อที่หนึ่งเลย
อ่าฮะ
เผด็จการคืออำนาจอยู่กับคนส่วนน้อย
ครับครับ
คณะบุคคล
อ่าฮะ
ใช้อำนาจนั้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ครับ
เรียกว่าอำนาจสูงสุด
Supreme อำนาจ sovereign power
sovereignty power
หรือ sovereignty
อำนาจสูงสุดเนี่ยอยู่กับคณะบุคคลคนส่วนน้อยนั่นแหละเห็นไหมฮะเป็นของ
อ่าฮะ ครับเป็นของ ครับ
วันนี้เขาแยกอำนาจสูงสุดเป็น3อย่างเห็นไหม
อ่า
อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการก็ว่าไป
ก็เป็นอำนาจอธิปไตยอันเดียวกันแต่ว่าแบ่งใช้เป็น
ครับ ตอนหลังเขาถึงแยกออกเป็น3ถึงเรียกว่า
สามทาง
ไตรไงฮะอธิปัตย์กับไตร
ครับ ครับ
ก็เป็นอำนาจสูงสุด3ประการนี้
อ่า
เพราะมันเอาไปใช้ในการจัดการปัญหาชาติทั้งหมด
ครับ
อยู่กับใครคนนั้นใช้
อืมเป็นเจ้าของ
นะฮะ ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเปลี่ยนอำนาจจากคนส่วนน้อยมาเป็นของคนทั้งหมดไม่ใช่คนส่วนมากนะ
ครับ ใช่ ครับ
นี่คือหลักที่หนึ่งที่เห็นชัดที่สุดว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศจากระบอบประชาธิปไตยไประบอบเผด็จการไปเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
อ่า
ขั้นตอนที่หนึ่งที่ต้องทำให้ได้ที่เป็นรูปธรรม
ครับ ครับ
เปลี่ยนอำนาจจากคนส่วนน้อย ซึ่งเป็นเผด็จการนั่นแหละ
อืมอืม
ไปเป็นของคนทั้งหมด
อืม
นะเมื่ออำนาจไปเป็นของคนทั้งหมดซึ่งมันเกี่ยวพันกับสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นอุดมการณ์ของลัทธิประชาธิปไตยนะฮะ
ครับ ครับครับ
คือเสรีภาพบุคคลต้องบริบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมัดติดกันอยู่นะฮะ เพราะนั้นประชาธิปไตยนั้นอธิบายเรื่องแรกที่สุดก็เรื่องอำนาจของปวงชนกับเสรีภาพบุคคลนะฮะ
ครับ
อันนี้คือเรื่องสำคัญ
อ่าฮะ
พอมีสองอันนี้เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
มันจะทำให้เกิดความเสมอภาคเห็นไหมฮะ
อืม ครับ
ไม่เกิดไม่ได้ฮะความเสมอภาคต้องเกิด
อ่าฮะ
เพราะมันมีความรับผิดชอบอยู่ในตัวของมันเองเพราะอำนาจเป็นของทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
คุณจะมาเอาเปรียบกันได้ยังไงมันก็ต้องเสมอภาคกัน
อ่าฮะ ครับครับ
คุณจะไปละเมิดกันได้ยังไงเมื่อคำว่าเสรีภาพนี่สูงสุดของมันก็คือความรับผิดชอบครับ
ครับครับครับ
และมันจะเกิดหลักที่3ขึ้นมา
อืม
ก็คือคุณจะออกกฎหมายไปใช้กับคนทั้งหมดเนี่ย
ครับ
กฎหมายนั้นต้องขึ้นต่อหลักนิติธรรม
อืม
หรือหลักกฎหมาย
ครับ
หลักนิติธรรมไม่ใช่กฎหมายนะครับ
อืม
แต่เป็นหลักที่จะต้องอยู่สูงสุด ที่ การออกกฎหมายนี่จะไปละเมิดหลักนี้ไม่ได้
ครับ
เช่น
อืม
กฎหมายใช้บังคับทุกคนเท่าเทียมกัน
ครับครับ
นะฮะ
อืม
ขออภัยครับ
ฮะ
เมื่อเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะฮะ
ถึงจะได้การปกครองจากการเลือกตั้ง
ครับ
นะฮะเพราะนั้นในระบอบประชาธิปไตยเราต้องรู้ว่า มันมีกี่ระบบ
ครับ
ระบอบประชาธิปไตยกับระบอบเผด็จการเนี่ยเขาถือว่าเป็นหลักการปกครอง
ฮะ
รูปการปกครองนั่นคือระบบครับ
ครับ อืม
ขออนุญาตเป็นหวัดนิดหน่อย
ครับ
รูปการปกครองรูปแรก
ครับ
หลังจากประเทศอังกฤษมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยแล้วนะฮะ
อืม
เขาใช้ระบบรัฐสภา
ครับ
ซึ่งต้องอธิบายกันยาวมากว่าระบบรัฐสภามันมีอยู่ทุกประเทศนั่นแหละครับ
ครับครับ
ใช้คู่กับรัฐนะฮะรัฐสภาก็แปลว่าสภาแห่งรัฐหรือสภาคู่กับรัฐ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นระบบรัฐสภาเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจแล้วคุณจะไปปนกับระบบประธานาธิบดีไม่ได้นะฮะ
ครับ
ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกนะฮะเมื่อปฏิวัติประชาธิปไตยแล้วเขาเป็นรัฐที่เกิดจากประชาชนไม่ได้เกิดจากพระมหากษัตริย์
ฮะ ครับ อืม
นะไม่ใช่สถาบันกษัตริย์ก่อตั้งรัฐนะฮะ
ครับผม
อเมริกานี่คือคนจากทวีปยุโรปหนีไป สร้างรัฐใครรัฐมันขึ้นมา10 กว่ารัฐเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็ ปฏิวัติประชาชาติ
ครับ
หลังจากอังกฤษไปยึดครองเขาก็สู้ทำสงครามประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับอังกฤษ
ครับ
เขาก็เลยมารวมกันเป็นหลายรัฐนะเรียกว่าสหรัฐ
อืม
เขาถึงสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเพราะเขาไม่มีกษัตริย์ไงครับเขาจึงสร้างระบบประธานาธิบดีขึ้นมา
ครับ
เพราะนั้นระบบประธานาธิบดีเป็นการแยกอำนาจบริหารกับ นิติบัญญัติออกจากกันนะฮะ
ครับ
ฝ่ายนี้เขาถือดุลกันอยู่
ครับผม
แต่เขาถือว่าประธานาธิบดีเป็นผู้ถือดุลอำนาจสูงสุด
อืม
เป็นทั้งผู้นำประเทศ
อืม
คือประมุขนะฮะและก็เป็นทั้งผู้บริหารประเทศโดยตรงเขาถึงตั้งรัฐบาลเองไงฮะ
ครับ อืม ครับผม
ส่วนระบบรัฐสภาเนี่ย
อืม
ต้องทำความเข้าใจว่าสภานั้นเป็นผู้ปกครองนะ
ครับครับ
เพราะชาวบ้านเขาเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่
อืม
รับผิดชอบประเทศชาติและเขาไปเห็นไหมเขาตั้งรัฐบาลรัฐบาลมันเกิดจากสภานะฮะ
ครับผม
เพราะนั้นการรวมอำนาจเนี่ยจึงอยู่ที่สภา
อืม
สภาจึงเป็นผู้ถือดุล
ครับ
วันนี้เราขาดความเข้าใจเรื่องระบบ
อืม
ฝรั่งเศส
ครับ
ในอดีตเขาเป็นราชอาณาจักรใช่ไหมครับ
ฮะ
พอเขาเปลี่ยนมาเป็นประธานาธิบดีเขายกเลิกสถาบันกษัตริย์ไป
ครับครับ
สถาบันจักรพรรดินโปเลียนก็ยกเลิกไปนะ
ครับผม
ก็เลยเกิดการว่า มีประธานาธิบดีด้วยมีนายกด้วยเลยระบบ
อืม กึ่ง
ประธานาธิบดีกึ่งระบบรัฐสภา
ครับผม
เพราะนั้น โลกนี้มันจะอยู่ใน3ระบบนี่แหละครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเผด็จการหรือจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
เพราะนั้นเราต้องแยกแยะเสียให้ถูก
อืม
อย่าเอามาปนเปกันจนเป็นพันทางไปหมดเหมือนประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นระบบรัฐสภาเนี่ย มันเป็นรัฐสภาเป็นผู้ถือดุลนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วเราต้องเข้าใจภารกิจของมัน
ครับ
ประเทศไทยเรามั่วถึงที่สุด วุฒิสภามีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายใช่ไหมครับ
นะฮะ
เรามีทั้งเลือกตั้งมีทั้งแต่งตั้ง
อืม
จริงๆวุฒิสภาภาระหน้าที่เขามีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
เขาไม่ให้เลือกตั้งหรอกครับระบบนี้
อืม
เพราะเขาไม่ได้แยกอำนาจฮะแต่ถ้าระบบประธานาธิบดีเขาเลือกตั้งเลยเพราะเขาแยกอำนาจเขาไม่มีสิทธิ์มาล้มรัฐบาลนะฮะ
ครับผม อืม ครับผม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้ซะให้ถ่องแท้
ครับ
ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะมั่วไปหมดเลยครับขณะนี้ประเทศไทย มั่วจน วันที่คณะราษฎรยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย
ครับครับ
เรานึกว่านี่คือประชาธิปไตยแล้ว
อืมนั่นเลยครับนี่แหละครับที่ทำให้ความเข้าใจการเมืองผิดไปนะฮะ
อันนี้สำคัญนะ ครับ คณะราษฎรก็ไม่ได้เอาอำนาจไปไว้ที่ปวงชนชาวไทยเอาไว้ใช้เองเลยครับ
ครับ นี่แหละเป็นเผด็จการ
เป็นเผด็จการรูปใหม่
ครับ แล้วทำให้การเมืองเสียหาย
ครับเป็นคณะบุคคลซึ่งทำให้คนเชื่อว่านี่คือไม่ใช่พระมหากษัตริย์นะ
ครับ
พลเรือนมาปกครองนี่คือประชาธิปไตย
อืม ครับ
แล้วสร้างสิ่งที่
อืม
มันพัฒนาไปจนประเทศไทยเสียหายมากเลยครับ
อืม
คือเอารัฐธรรมนูญไปแทนระบอบประชาธิปไตย
โอ้อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ท่านชิงชัยเดี๋ยวเราเอาไว้ในช่วงที่2กันดีไหมครับช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่นะครับแล้วมาพบกันคำตัดสินว่าการเมืองไม่ดีตรงไหนแล้วขณะนี้เป็นเผด็จการหรือเป็นประชาธิปไตยแล้วจะแก้ตรงไหนกันดีและขณะนี้มันตันกันทุกฝ่ายแล้วทางออกอยู่ที่นี่ครับพักสักครู่แล้วพบกันในช่วงที่2ต่อไปครับผม
ครับ